จริงๆก็
โอ้ ยว่ากูต้องเริ่มใหม่อีกแล้วโอ้ยจะทำความเลยอีกแล้ว โอ้ไม่เนาะจริงเลยเนาะเอาละครับอยู่กับผม FIRST TV นะครับผมเรามาสวัสดีกัน อะไรวะ EP แรกเลยนะจ๊ะ
เย่
อยู่กับใครครับนี่สตีฟครับใครครับชื่อน้ำชื่อหน่อยกระโดดด้วย
ลูนเองลูนเอง
บอลลูนใช่ไหมคนต่อไปใครเนี่ย ใบเฟิร์นนะครับผมน้องผมนะไปตัดไม้กันเลยนะครับ เราจะสร้างบ้านยังไงดีวะ ยังไงดีอะ
สร้างบ้านที่เดิม
อย่าตีกันเด็
หนูไม่ได้ตี
เอ้ย
หนูอยู่หลังสุด
ตัดไม้กันโลโลเดี๋ยวพี่ขุดหินทำอาวุธให้ตัดไม้กันยาวๆเฮ้ยใบเฟิร์น
หนูไม่ได้ตีลูน
จะตีทำไม
มันสนุก
ชึบเอ้ยเอ้ย อย่าไปตัดไม้ตรงอื่นดิใบเฟิร์นอะ มาเลี้ยงอะไรตรงนี้วะ ชึบชึบเอ้ย
วันนี้เราต้องเริ่มใหม่กันหมดเลยดีใจจุงเบย ดีใจไหมพี่เฟิร์สอะ
ไม่ดีเท่าไหร่จะสร้างฟาร์มเหล็กอยู่แล้วเริ่มใหม่หมดเลย
ชีวิตนี้มันดีจังเลยเราต้องสร้างกันใหม่หมดเลย
โอ้จริงๆเลยเนาะ
ชีวิตอันแสนสุขสบายต้องมาตัดไม้วันวัน
ใบเฟิร์นตัดไม้กับบอลลูนไปเลยนะ อย่าไปหาทำอาวุธเดี๋ยวไปหาทำอาวุธได้เอง
เอ้ยไม่รู้จะ
นะจ๊ะ
ไปรูนครับ
เปิด
คุณ
ดาบ
สูตร
ค่าที่คุณคู่ควร
มันทำไม
ของเราเนี่ย หนึ่งหินอยู่ไหนอีกเห็นแวบๆโอ้เซิร์ฟนี้ผมเล่นมาจนชินแล้วนะจ๊ะ
พี่เฟิร์สอันนี้หนูล่าสัตว์นะ
เอาไปล่าสัตว์เลย
ไม่รู้มีม้า
ใบเฟิร์นตัดไม้นะฮะ
ดีแล้ว
นะครับ
ไม้ชอบ
อย่าหลงบ้านเดี๋ยว TP ให้เอ๊ะแต่ชื่อมันเหมือนกันนะสิ
ครับ ใช่ครับใจจุง ไปล่าสัตว์
ผมว่าทำ pickaxe ดีกว่านะ ทำมันสร้างบ้านยังไงดีวะ
สร้างบ้าน สร้างบ้าน
สร้างบ้านกรากๆนะ
กลางก่อน
เดี๋ยวทำขวานให้ใบเฟิร์น ตัดไม้กันไปยาวๆก่อนนะจ๊ะ
ว้ายตรงนี้หลุมนี้นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะช่องเรา
ไม่กด
เพิ่งจะทำใหม่เลยนะครับผม
ไม่ต้องกด
นี่ EP แรกด้วย อย่างนั้นไม่ต้องเล่นไหมครับละออกเลย เล่นไหมครับต้องกดด้วยเลย
มิวอิว
มาอิวด้วย ชึบชึบเก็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 บ 20 เลย
มีมาว่า
โอ้โหได้เสียเกมชัดเลยปิดเสียงหน่อยก็ได้นะเกรงใจ
ไม่ปิดไม่ปิด
คนอยากฟังเสียงเพลงตัวเองจ้ะ
เจอดอกไม้เก็บบ้างนะเฟิร์ส
เจอเรามาเก็บเพลง
ชึบเรียบร้อยตัดเท่านี้ก็
อุ้ยเจอแกะ
น่าจะเพียงพอเพียงฆ่าเลยฆ่าเลยแกะ
ตัว
EP นี้ได้ทำอะไรเลยสร้างบ้านเลยนะจ๊ะ
โอ้ยหมู่บ้าน NPC
ไปสำรวจเลยเพราะผมรู้แล้วว่าเซตนี้มันมีว่านวิลเลเจอร์ 2มันไม่ได้มี2หรอกเยอะเลยแหละ
ไปดูของ ใช่ มันมี
แต่มันอยู่ไกล
อีกเยอะ มีอีกหลายทางที่เราจะไปยันกรุงเทพ
โอ้ย ชึบ ไปยันกรุงเทพเลย
ใช่ ในไหมคะมีกรุงเทพด้วยนะขอบอก
ชึบ จะขอทำไมว่าบอก
INPC ดูของก่อน
ดูมาเยอะๆเลยนะ
ได้
ปลูกกลับให้มันคืนด้วย
ไม่ปลูก
งั้นมันไม่ปลูกนะ
ให้มันปลูกเองวันนี้มันปลูกอยู่เนี่ย
กำลังปลูกอยู่เลย
ปลูกทุกที่ที่หนูขุดอยู่ โดโดโด
ตัดไม้ได้เกียร์แล้วไปเฟิร์นเดี๋ยวทำไอ้นี่ไปฮะ
โด มาปลูกไป ปลูกซะมึงอะ ไอ้ขี้เกียจ
โอ้โห ปัดท่อ ไปหาว่าเขาขี้เกียจเราไม่ขี้เกียจหรือไง
ไม่
ไม่ขี้เกียจก็ทำไปขยันหาสัตว์เยอะๆด้วย
ขยัน ขยันเก็บฟาร์ม โอ้โหได้29เอง
จึบจึบ เอาไป
มึงนี่ปลูกไม่เกลี้ยงเลยนะมึง
ไป เฟิร์นเอาไหมเอา เอาอะไรวะ
พี่เพิร์ดหนูหลงอ่ะ โหพี่เพิร์ดหนูได้10 เมล็ดเองอ่ะ
ไปเฟิร์นอยู่ไหนเนี่ย
เรานี่ใส่ไม่ดีจะจัด
เรียกเฟิร์นใช่ไหม
นี่แม่งเลย
แต่ชื่อมันเหมือนกันใครมาไม่รู้
อุ้ย เอมเมอรัลสีได้หมวกกลับมา
ชึบ
ตั้งลวกเรียกไอบี
เอาไปเฟิร์น เอาขวานไป จะมืดแล้วด้วยตอนนี้
โดไฟ
ตัดคลิปยามเช้าเลยนะจ๊ะ
ตัดเช้า
โอ้สวัสดี ยามเช้ามาเลย มาตัดไม้เร็วๆได้กี่ไม้เนาะ โอ้
หนูได้600 ไม้มาแล้ว มาแล้วเลย
แต่เราตัดไป เราจะมาสร้างบ้านกันแล้วเนาะ
ไม่
เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวไม่เคลียร์วะ ชึบ
ไม่ต้องเคลียร์หรอกค่ะ
ฆ่าไก่แป๊บ
ขี้เกียจไม่ขี้เกียจเคลียร์มั้งเหรอฮะ
ตรงไหนดีว่า
ของกรุงเทพค่ะ
คุณค่าที่คุณคู่ควร
คุณค่าที่ไม่คู่ควร
มันจำเป็น
โอ้ขนมปังต้นไม้แต่เชือกหนู
ตายไปซะไอ้หมู
ในการพิการ หมู่บ้าน NPC มีอะไรให้ดูหมด
ป่าสร้างบ้านใกล้หมู่บ้านในวิลเลจเจอร์เลยไหมจ๊ะ
อาจ
เราจะได้ไม่ต้องสร้าง
จะมีเอาบ้านที่ เนี่ยแหละไม่ต้องสร้างหรอก
สร้าง
ไม่เอา
ก็พี่จะสร้าง
ก็หนูจะไม่อ่ะ
ยังไงไปอยู่บ้านมัน
ก็ได้ คนสร้างไม่สร้างนะ
สร้าง
ไปเฟิร์นมา
มันไม่สร้างด้วย
ตัดไม้มา
พี่เฟิร์สค่ะหนูหลงอ่ะ
ลงเหมือนกัน
เดี๋ยวทีพีมาไง
ช่วยด้วย
ตัดไม้ได้ยัง
ฉันหลงบ้าน
ใบเฟิร์นตัดไม้พอยัง
ยัง
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยใครได้ยินฉันบ้าง
อุ้ย หนูยังไม่พอเลยนะเหลืออีกอันสุดท้ายก็พอแล้วเนี่ย
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
เจอยัง เจอยัง
ยัง
ข้างๆหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ไงเอาโยนไม้มาหน่อย
พี่ ไม้หนูไม่ได้ตัดเลยเนี่ย
โยนไม้มาหน่อย
หนูมี63อัน
เอ้ย
เฮ้ยโยนผิดไม่เป็นไร
พี่เฟิร์ส TP หนูสิ
พี่จะตายแล้วตอนนั้น ทีพีไม่ได้ชื่อเหมือนกัน เร็วสิ
หนูว่าหนูเจอทางที่หนูตัดต้นไม้แล้วจุดเกิดเลย พี่เฟิร์สมาแล้วเราพี่เฟิร์สตรงไหนอ่ะ
เอ้าชักช้า
หนูมาตรงจุดเกิดแล้วเนี่ย
ค้างหมู่บ้านวิลเลจเจอร์
อ้าวอ้าว
ตัดไม้มีอีกได้ป่ะใบเฟิร์น ไปเดี๋ยวทีพีมาใหม่
ได้ เฮ้ย
หนูไปหาพี่เฟิร์สที
เจอหมู่บ้าน ABC
ทีพีไม่ได้ชื่อเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เป็นไร
ชื่อมันเหมือนกันทีพีไม่ได้
ทีไปเลย
ไปที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ดิ
ชึบ 2 3ลงไงต่ออย่างงี้2เฟิร์นไปตัดไม้หน่อย บัตรโท
พี่เฟิร์สไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ใช่ปะ
พี่จะตายแล้วนะ
เออไปใช่เปล่า
ใบเฟิร์น หิวไหมตอนนี้
เออพี่เฟิร์สได้ไปบ้างเอาอาหารมา
ลองมาอยู่บ้านวิลเลจเจอดิ
ได้
ใกล้ถึงยังอะ
ไปเห็น
ไปนั่งตีแกะก่อนข้างทาง
กำลังติดอยู่
เฟิร์นไปตัดไม้มาใหม่ดิ
กำลัง มีตัดไม้อยู่ ยาหมาไปเลย
ไงเฟิร์ส
เร็วมาเร็วทางนี้ นี่เจอแกะอีกแล้วฆ่าคลาล่าดิ ชึบ
ก็ได้คุณแกะสีละ
เรียบร้อย คุณค่าที่คุณคู่ควร ตัดไม้กันมาเยอะๆเลยบอลลูนกับใบเฟิร์นตัดไม้ช่วยกันตัดไม้มาเร็วๆเลยไวๆด้วย
หนูจะตายแล้ว
คิดว่าพี่ไม่หิวเลย
ไม่
เฮ้ยรุ
ต้องหิวดิ
นเจอรุนแล้ว
อะไร
มานี่
ชึบ
กินอาหารก่อน
ตามมา
เฮ้ยอาหารเผาก่อน
เออเนาะไปหมู่บ้าน
อย่าตามไปเลย
มันจะคุ้มกว่า
วิลเลเจอร์ไปหมู่บ้านวิลเลเจอร์
จะไปทำไม
เร็วมาที่นี่
ไปเผาไง
นี่ไงมีเจ้าเผา
เฮ้ยนี่หิวจะตายแล้วขอกินก่อนอันนึงนะ
เร็วมา
เฮ้ยมาเผาก่อนเลยจะมากินทำไมเว้ย
อ้าวก้นหิวแล้วมันวิ่งไม่ได้
มากันก่อนข้าหันหลังมาดิ
อะไรแล้วเอาเจอแล้ว
โอ้
หนูตัวสตีนนะบอกเลย
พี่ไม่กลัว หิวเท่าไหร่อ่ะ เฟิร์นเร็วๆเอาไม้มา
นี่พี่ว่าหนูได้อันนี้มา30 อัน
เบเฟิร์นเอาไม้มา
พี่ว่าหนูได้อันนี้มา30อัน
เออไปเผา30 อันอะ ตอนนี้จะตายอยู่แล้ว ดีมาก เอาไม้ขาวใบเฟิร์นเอาไม้ขาว เอาไม้ขาว
ไม้สติงสตีไม่ต้องการใช่ไหม
ชึบ ชึบ เอาแล้วก็ผิด เอาไม้ขาวมาใบเฟิร์น
หนูมีนะไม้ขาวอะ
ไม่มี
ตัดไม้ตัดไม้
ไม่
4 5งั้นเราเอาบ้านแบบไม่เล็กเอ้ยใหญ่ๆหน่อยเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่
หนูจะทำที่ตีผีด้วยได้เปล่า
บ้านไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ
พี่พอสทำที่ตีผีด้วยดิ
ทำไม
เป็นแบบตีผีได้ผีเข้ามาไม่ได้ด้วย ได้ปะ หนูจะเอาไว้ตีผีซอมบี้เก็บเลเวล
1 2 3 4 5 6 7 8 เปรตนะฮะ เท่านี้พอนะแต่2ชั้นนะจ๊ะ พอ ใบเฟิร์นไปตัดไม้มาดิ2 2 3 4 5
ตรงนี้วางไม่เหมือนกัน
1 2 3 4 5 6 7ใบเฟิร์นบอลลูนใบเฟิร์นไปตัดไม้กันเร็ว
เอ้ยแล้วไม่ต้องเอาไปนั่งดิหนูตัดแต่งบ้านอยู่ ตรงนี้
ไม่ต้องดัดพี่ทำเองเกี่ยวกับบ้านอะ ตัดไม้ก่อน
คือมันไม่เหมือนกันตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง ชิรอดคนแรกนี่จะรอดหรือไม่
part แรกไม่รอดแน่
รอด
เนี่ยพี่เพิร์ดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นเปล่าเนี่ย พี่เพิร์ดสนใจน้องมั่งดิ โอ้ได้ละ
ทำแบบทุเรศทุรังจริงๆเลยนะ
โอ้พี่คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะ
เร็วเผาอย่างเนี้ยอาหารนะเผายัง
เผาอยู่เนี่ย
หมดหลอดยังนะกินยังเนี่ย ตอนนี้กินยัง
ยัง จะหมดหลอดแล้ว กิน เนื้อแกะอยู่
เผาไหม
เราทำกล่องครับเผาดิ ทำกล่องครับนะ2 กล่อง
อือฮึ อือด้วย
เขาจะนอนเลยไหม
คุณค่าที่คุณคู่ควร ต้องนอนไม่ได้พี่มีขนแกะ เท่าไหร่วะ2 อันหรือเท่าไหร่ไม่รู้
ขนแกะหนู4 อัน
ใส่เข้าไปแล้วเว้ย
อ้าวหลง
เดี๋ยวทีพีมา ไม้ขาวได้ยังอ่ะ ได้ไม้ขาวยังถามจริง
ยัง
ตีแกะหน้าบ้านอ่ะ
ไม่ค่ะแบบไหนล่ะ แบบไหนอันนี้เปล่า
หนูล่าสัตว์อย่างเดียว
ไหน
ล่าอาหาร
หายไปนู่น
เออนั่นแหละอย่างนั้นเลย จัดมาประมาณสัก เยอะๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ค่อยเรียกกลับ2 3มีการค่อยเรียกกลับด้วยนะโคตรอะ คนเรามันก็ต้องเบื่อกันตัดไม้ใช่ไหมล่ะ บอลลูนไปล่าสัตว์นะเดี๋ยวพี่สร้างบ้านเอง
หนูล่าสัตว์อยู่
ใบเฟิร์นตัดไม้ ใบเฟิร์นเป็นคนที่ชอบตัดไม้นะฮะ
หนูเป็นคนล่าสัตว์นะ
ถ้าหลงบ้านนี่ไม่รู้ TP
ก็หลงอยู่
หนูเห็นบอลลูน
บ่ได้ด้วย
กับไอบีเฟิร์นนั่นแหละ อ้าว
หนูเห็นบอลลูน
พี่เฟิร์นหนูฆ่าแกะแล้วแกะมันไม่ดอกของให้อ่ะ
ก็เวนไปสิครับผม เป็นอะไรที่เวนร้ายร้ายเวน
สัตว์บันไดเอ้ย
เออใบเฟิร์นตัดไม้มาทั้งไม้แบบที่ใบเฟิร์นตัดมาด้วยแล้วตัดมาทุกไม้อะเจอไม้อะไรก็ตัดมาหมดเลยนะใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น ตัดมา
ตัดมาหมดเลยนะทุกไม้ไม้โอ๊กก็ตัดมาด้วยตอนเนี้ยต้องการไม้โอ๊ก
หนูตัดด้วย หนูตัดด้วยหนูตัดด้วย
เออตัดเลย ตอนเนี้ยต้องการไม้โอ๊กด้วยแหละ
หนูตัดไม้โอ๊กอยู่
ใบเฟิร์นตัดไม้ขาวใบรูนตัดไม้โอ๊กเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์หมู่บ้าน villager ก่อน
วีเลเจอร์โดไฟมาด้วย
เออโดไฟมาแล้วเนาะคนแกะกระโดมาด้วยไหม
ได้
เดี๋ยวมีเท่าไหร่เดี๋ยวมีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเอามาคืนชิบหายโอ้ยโคตรโคตรโคตรอะไรปะโคตรเชี่ย
เจอหนูก็ตัดอยู่
อือหือ
โอ้ย NPC สวัสดีสวัสดีสวัสดีฮู้ฮู้ ไงวะนี่ไงค่ะ ชึบ
หนูลงทีพีมาได้ไหม
เรานี่เขามีแต่ช่วยหมู่ NPC กันนี่เรานี่ ไม่ช่วยเลยโดอย่างเดียวเลยเอาของเขาโอ้โหเขาบอกว่าไอชิบหายกูนี่เก็บของมา7
โดโดโด
ล้านปีนะเนี่ย ยังไม่ได้อย่างนี้เลยชิบหาย
ไม่ได้แค่ต้นไม้
บ้านหลังหนึ่งเขาบอกว่าสร้างแม่ง1,000 ปีมั้งอุ้ยมีกล่องครับเปิดแม่งโอ้ยจริงๆเลยเนาะ
หนูออกไปแล้ว
นั่นแหละ
มีแค่แอปเปิ้ล ใส่บาเกิด
ลงอีกแล้วกู
ได้ยังเดี๋ยวทีพีกลับให้เยอะก่อนเดี๋ยวค่อยทีพีกลับ
มันต้องทีพีหนูรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน
หนูไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน
เออเดี๋ยวทีพีไปเฟิร์นมาอย่างเดียวนะ
แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เราเล่น เดินมากับมือก็แค่มองตรงเอง
นั่น อันนะ โคตรโหดอะ
ไม่โหดหรอก
โหดอะ โอ้ยทำอะไรวะดิ
โอ๊ยไม่ต้องแล้ว
เพราะหนูก็ลงบ้านมัน
หนูรู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน
เราเล่น หนูรู้ตั้งนานแล้วว่าบ้านมันอยู่ตรงไหน
หนูก็รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหนแต่หนูจะเดินกลับแล้วตอนนี้
เออมาให้ทุกคนนะ
เออพูดอยู่แล้วจ้ะ
อีไง
ชึบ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  ชึบปลูกเออชึบปลูก ปลูกนะจ๊ะ
อ้าวเพื่อน
คุณค่าที่คุณคู่ไม่ควรเลย
เห็นชื่อ
ไปหา
เดี๋ยวจะ
นาฬิกา
เนื้อสัตว์อยู่เนี่ย
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งมันแป๊บนึง
อ้าวเดินมาทำไม
ไหนฟ้า ได้มากันเยอะยัง
ไม่หนูไม่ตัดหนูหาตัดอย่าง แบบเอ้ยค่ะ
เจอพวกลุงเจอพวกวัวนี่ก็ฆ่าให้หมดเดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มวัวนะ
ไปเฟิร์นกลับบ้านกัน เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวเมืองค่อยสำรวจ
หิวอาหารแล้ว
กินสิ
ไปบ้านละ เอ๊ะเจอวัวขากลับเว้ย
ก็ฆ่าสิ จะโง่ทำไม
มาทุบไปแล้ว เขายังเราไม่เคยผิดทาง
นี่กล่องเก็บขยะนะจ๊ะ
นี่แหละ
มีขยะด้วยเหรอวะของทุกของมันก็สำคัญโอ้วางกล่องผิด
จ้า พี่เฟิร์สหันมาข้างหลังก่อน
พวกเรา อยู่ข้าง
ไหนไม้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 
อ่ะพี่เฟิร์สไม้หนูให้
ไม่
ไม่ต้องใส่กล่องใส่กล่อง ใส่กล่องใส่กล่อง
กล่องเล็กอะ
หนูใส่กล่องเล็กไง
กล่องเล็กอะ
กล่องเล็กหมดทุกคนเลยใช่ปะ
หนูมีนิดเดียว
เดี๋ยว จะดูผลงานของพวกนั้นกันนะฮะว่ามันจะเป็นดีหรือไม่ ผมก็กลัวว่าแกะมันจะไม่เกิดอีกแล้วอะ ป่ะเดี๋ยวครับเตียงเลยแล้วกัน
เราคัดเตียงได้หมดแล้ว
โอ้โทษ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  นี่กำลังครับเตียงใช่ไหม
ใช่
ครับมาสัก3เตียง แล้วไม้อ่ะ กล่องเล็กชัดเลยค่ะ
ไม้ก็มีแล้วไง พี่เฟิร์สเรามีเตียงนอนดำ
ก็ดีนะ ก็ดีเนะ
ก็คนแก่มันสีดำอ่ะพี่เฟิร์สเอาสีดำไปนะ ไหน
ได้หมดแหละ
ไหน
แค่ขอให้มันเตียงนอนได้ก็พอแล้ว
หนู อ่ะเฟิร์สหนู นี่สีดำสีจากไหน
โย สุดยอด วู้ฮู
ดึง้ ดึง ดึง
จะมาเล่นดึง
ลงมาสิโอ้ยเออหนูดึงโยอย่ายุ่งอย่าเสือกเลยว่าเฟิร์ส พูดแรงไป อย่าดึง
ไปขุดทรายมากันหน่อยแป๊บ
โค้ด
ชุดเดียว
อ้าว
จะนอน
เดี๋ยวไปขุดกับบอลลูนอะ
ดึง
โอ้ไหลก็ต้องพี่ก็มีธุระนี่ไม่หยุดมั้งเลยนะ
มาดึง พี่เฟิร์สทำไปเองสิ
ชื่อ
น้องไม่ว่าง มาเล่นด้วยไหน
ชื่อ ชื่อ คุณค่าที่คุณคู่ควรเลยครับ
เขาดับ
ชึบชึบหรือว่าอันเดียววะ
ยังไง
อันเดียวใช่ไหม ใช่ ที่ครับพรวด เดี๋ยว ขุดดินก่อน
พี่เฟิร์สปกป้องชีวิตหนูนะ
ไม่ปก
ปกป้องเถอะ ใส่หมวกสิรออะไรเฟิร์ส ใส่หมวกดิ
จะช่วย
เดี๋ยวช่วย
จะไปหาทรายมาด้วยไม่ต้องช่วยหรอกเอาหาทรายมาดีกว่าอีก
ไม่เอาเฟิร์สไปหาทรายไป
เอ้ยนั่นแหละนิดเดียวเองอยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วยทรายอ่ะ
เอาอยู่ตรงไหน
เออไปหาเถอะนะแต่ที่รู้เจอ นั่นไงข้างบ้านเราใกล้มากด้วย
เหรอโอเคได้เดี๋ยวไป
ชึบ
ไปเหอะดิ
ถ้าดีรออะไร
หนูขี้เกียจ
ไหนบอกว่าไปบอกเขาขี้เกียจเรานี่ก็ขี้เกียจเหมือนกัน
ไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจเลย
เออเออเออ
ไม้กำลังยาวเลย
เออเออเออตีทำไมวะเนี่ย
16พอแบบอะ ถ้าเราจะไปพอได้ยังไงเราล่ะ เก็บ
ชึบ
27พอป่ะเฟิร์ส
ไม่หลบแล้วเราเนี่ย เอ้าแล้วจะขุดทำไมวะ บอกเข้าใจ เริ่มจะปวดโลกแล้วนะ เอาเร็วๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
48 49 50พอป่ะ
พอเลยมาเผาเลยแหละ
ยังหนูยังขี้เกียจอยู่
ให้เผาเนี่ยขี้โคตรขี้เกียจเลยแหละ
5 5 6กับพอป่ะ
ก็พอ เลยแหละพอเลยอ่ะ ไม่ต้องก็ไม่มีแต่ไม่มีอะไรเลยพออยู่แล้ว
60อ่ะ
ไม้เบิร์ดนี่มันขาดไปอ่ะ ขาดเปล่าวะ
10พอเปล่าเฟิร์ส
อ๋อขาดจริงๆครับ
เฟิร์สครับ
อ่ะ
60พอไหมครับ
เอาไปเผาเลยครับ
ได้ครับ
โอ้ไม่เบิร์ดไม่ขาดแล้วว่ะบอกขาดแล้วอู้ดีใจว่ะ ดีมากเลยไม่ขาดเลยเว้ย จึบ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 
ไม่มีฐานเลย
เผานี่ก็เสร็จแล้วนะถ้าเผาไอ้นี่กระจกเสร็จนั่นก็เสร็จแล้ว
พี่เฟิร์สเราไม่มีบล็อกไม้ไว้เผาแล้วอะ
ใครก็ได้ไปตัดไม้เบิร์ดมาหน่อย พี่ไปตัดเองก็ได้คราวนี้ พี่มีฐาน20อยู่ในกล่องครับฐานอะแล้วก็ทอสเฮ้ยทอส
หนูโยนให้อ่ะ
เรามาต้องไปตัด
เออ
ไหนวะ
โอ้โหเลยซะโคตรเทพ
เห็นแล้ว
<laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ
พี่เฟิร์นแล้วมันไม่รู้อยู่ด้วย
พี่เดี๋ยวหนูไปตัดไม้ให้
หนูอยากตายแล้วตอนเนี้ย
ดีใจดีครับ
หนูอาหารเหลือสองแล้วเนี่ย
ก็ไปกินดิจะกินก็กินเลย
อยากประหยัดไว้
ห้ามประหยัดและห้ามตายครับ
ห้ามประหยัดและห้ามตาย
ตายนี่คือตายนี่ไม่ได้เล่น EP ต่อไปนะฮะถ้าตายนะฮะ
EP ต่อไป
ก็ไม่เล่นไง EP ต่อไปเพราะตายแล้วไง
ดูคอ
เพราะนี่มันโหด hardcore
ไม่รอดได้
พี่เฟิร์นได้เป็นสตรีมเสียงผู้สาว
จะตีทำไม
เฟิร์น
คือว่าตายแล้วเกิดอะแต่คนนั้นไม่ได้เล่นแล้วอะต้องรักษาชีวิตตัวเองอะ
อ้าวเหรออุ้ยอุ้ย ตัวแตก
ไปหาไมเบิร์ดดีกว่า
พี่เฟิร์นหนูทำประตูนะ
ทำเลย
ประตูน่าจะสีขาว อ้าวตรงนั้นไม่มีเลย พี่เฟิร์นชิบหายแล้วอะ
ทำไมไม่มีแล้วไงกำลังไปตัดเนี่ยช่วยกันมาตัดหน่อยดิช่วยกันตัดหน่อยได้ปะล่ะ
ไม่ช่วยพี่เฟิร์นตัดไปชอบตัดไม้
แบบว่าตัดให้เยอะเลยอะ แล้วก็ต้องหาไม้มาทำบ้านชั้นสองเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะตกแต่งหน้าบ้าน
ทำช่วยมันชิบหายแล้ว
ตกแต่งหน้าบ้านมันเป็นที่แจ่มแมว พวกเราจะตกแต่งหน้าบ้านกัน
นี่ได้แล้ว แจ่มแมว พอแล้วเฟิร์นมันไม่มีแล้ว เฟิร์นไปช่วยเฟิร์สทำ
ก็ถือว่าบ้านเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ไปช่วยเฟิร์สตกแต่งหน้าบ้านไป พี่เฟิร์สตอนนี้จะมีไม้สักสองสามอันยังอะ
อยู่
มีไม้ประมาณสัก 14 อันแล้ว
ไม่เหลือ
ขอสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
ดูก่อน
ไม่อยาก
ไม่ต้องแล้วเจอต้นไม้ละ
อุ้ยจะนอนย้อมสีเหลือง เดี๋ยวหนูจะไปล่าสัตว์เองอาหารแมงเลือดน้อยเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปล่าสัตว์นะ
ซูเปอร์แมนไฮเทค กระโดดเก็บ เย็ดเคเย็ดเคโอ้ย ซูเปอร์แมนกระโดดเก็บ เย็ดเคเย็ดเคเลยเท่านี้ครับอยู่นั่นนะ
มาพี่เลย
ตอนนี้อาหารผมหมดแล้วนะฮะเจอไก่ข้างหน้าครับ
อะไรตอนนี้หนู
ต้องตบนะต้องตบ ไม่ตบเอ้า generate หายเฉยเลย มันคือไร
หนูมีอาหารพอหนูไปล่าสัตว์มามีแค่ชิ้นเดียว
จึ๊บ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 โอ้โหเค ตอนนี้มีไม้ขาวชุดหนึ่งฮะจังหวะนี้ นะจ๊ะ แต่ก็จะพอปากก็ไม่รู้นะแต่ก็ผมว่า ก็น่าจะเพอยู่นะ
พี่เฟิร์สเตียงหนูสีเหลืองนะ
แล้วแต่
เตียงพี่เฟิร์สสีอะไร
เฟิร์สล่าสัตว์มาเยอะเลยนะแล้วอย่าลงบ้านถ้า
ถ้าหลงก็จะงอน
ไม่งอนหรอก อ่ะเอาไม้ขาวไปทำไม้นั่นเลย
เจออีกแล้ว
ประตูอะ
เอาไหมหนูดิ เจอแกะ นั่นหยอกให้ค่ะ
พอบ้านเราก็เสร็จแล้ว
พี่เจอแกะเอานะ
เอาเลย เชิญตามสบายเลย
เฮ้ยไอแกะมันอย่างนี้กูได้ไอเบ
เอาใส่เอาจกใส่ยังเนี่ยกระจกอะ
โอ้แกะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออว่าทำไมแกะไม่มี
เออเจอหมูเจอหมูเอาแกะอีกแล้ว ฆ่าไปเถอะ
ปึ๊บ
ฆ่าไปเถอะ
กระจกกระจกกระจกนี่กระจก
ได้
ชึบชึบ
นี่ได้ต้องแกะตัวใหญ่ๆถึงมันจะได้
ชึบ เอามาใส่กัน จึบจึบ
ไล่อาจารย์ หนูเอาอาหารไปเก็บข้างในก่อนนะ แล้วหนูก็จะไปล่าสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ายุ่งเลยตรงนี้
อะไรยุ่งอะไร
ชึบ
ชึบ
กระจกก็มาใส่กันเลย โอ้โหซุ่มซ่ามจริง
วัววัว
ก็ถ่ายคลิปมายาวแล้วนะ
วัวเจอวัวเจอมัวจะไม่จบไม่จบพาบียาวๆที่สุดเลย
ค่ะเลย ถ้ายาวที่สุดเหรอ ก็พอแล้วบางเรื่อง
หมู หมูยาเจ็บแมว
ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe
เฮ้ยอย่า เลยจะถูกแล้วเหรอ
จบแล้วนี่มันถ่ายนานมากแล้วนะ
ไม่เอา
อย่าลืมกดไลค์ช่องเราด้วยนะถ้าใครที่ชอบ ก็ คอมเมนต์เอ้ยกดไลค์เลยนะกดติดตามกันด้วยนะฮะ เทอมนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย